ปี 2025 ได้กลายเป็นปีที่ทั่วโลกจับตามองลาว ประเทศขนาดเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มักถูกมองว่ามีขีดความสามารถทางการทหารไม่สูงนัก แต่ในปีนี้ลาวกลับสร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวเทคโนโลยีทหารลับที่พัฒนาอย่างเงียบๆมานานหลายปีการเปิดเผยดังกล่าวไม่เพียงทำให้ประเทศเพื่อนบ้านตื่นตัว แต่ยังทำให้มหาอำนาจหลายประเทศหันมาให้ความสนใจ เพราะนี่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาค สิ่งแรกที่สร้างแรงสั่นสะเทือนคือการเปิดตัวโดรนจู่โจมความเร็วสูงรุ่นใหม่ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับทั้งการลาดตระเวนและการโจมตีทางยุทธวิธี โดรนรุ่นนี้สามารถบินได้ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง พร้อมติดตั้งกล้องตรวจจับภาพความร้อนและระบบเรดาร์ที่สามารถสแกนพื้นที่ได้กว้างและแม่นยำ แม้ในเวลากลางคืนก็ตามที่สำคัญยังสามารถติดตั้งอาวุธจรวดนำวิถีขนาดเล็กที่มีความแม่นยำสูงทำให้มีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายสำคัญได้ในระยะหลายสิบกิโลเมตร ความสามารถนี้ทำให้โดรนของลาวไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสอดแนม แต่ยังเป็นอาวุธเชิงรุกที่น่าจับตามอง อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ถูกเปิดเผยคือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางที่ลาวพัฒนาขึ้นโดยอาศัยความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ ระบบนี้มาพร้อมเรดาร์ตรวจจับที่มีระยะครอบคลุมหลายร้อยกิโลเมตร สามารถติดตามเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธร่อนที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบยิงสกัดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว การมีระบบลักษณะนี้ทำให้ลาวมีความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และยังส่งสัญญาณถึงเพื่อนบ้านว่าแม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่ก็พร้อมรับมือภัยคุกคามสมัยใหม่ หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารให้ความสนใจคือข่าวการทดสอบยานรบหุ่นยนต์ภาคพื้นดิน ซึ่งสามารถควบคุมจากระยะไกลหรือใช้ระบบ AI เพื่อทำงานอัตโนมัติยานดังกล่าวถูกออกแบบมาให้เคลื่อนที่ในพื้นที่ที่ยากลำบาก เช่นป่าเขาและพื้นที่ทุรกันดารติดตั้งปืนกลหนักและระบบต่อต้านรถถัง การมีเทคโนโลยีเช่นนี้แม้ยังอยู่ในขั้นทดลอง แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าลาวกำลังมุ่งหน้าสู่การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงที่ไม่ต่างจากชาติใหญ่ๆ หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าความก้าวหน้านี้ไม่น่าจะเกิดจากการพัฒนาเพียงลำพังของลาว แต่เป็นผลจากความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี เช่นจีนและรัสเซียที่อาจมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดความรู้และจัดหาอุปกรณ์ ขณะเดียวกันยังมีการคาดการณ์ว่าลาวได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากต่างชาติที่ต้องการสร้างสมดุลด้านความมั่นคงในอาเซียน การเชื่อมโยงเช่นนี้ยิ่งทำให้การพัฒนาของลาวมีมิติทางการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมากขึ้น ปฏิกิริยาของประเทศเพื่อนบ้านต่อการเปิดตัวเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นไปอย่างระมัดระวัง ไทยซึ่งมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตใกล้ชิดกับลาว ย่อมไม่อาจมองข้ามความเปลี่ยนแปลงด้านขีดความสามารถทางทหารที่เกิดขึ้น เวียดนามและกัมพูชาก็เช่นกันต่างเฝ้าติดตามและประเมินว่าลาวสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้จริงมากน้อยเพียงใด และจะส่งผลต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคอย่างไร ในเชิงยุทธศาสตร์การที่ลาวเลือกเปิดตัวเทคโนโลยีลับในปี 2025 อาจเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศพร้อมจะยกระดับสถานะของตนเองในเวทีความมั่นคงภูมิภาค ไม่เพียงแค่เพื่อป้องกันประเทศ แต่ยังเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การมีอาวุธที่ทันสมัยและระบบที่พึ่งพาตนเองได้ จะทำให้ลาวมีความมั่นใจมากขึ้นในการเจรจาทางการเมืองและเศรษฐกิจกับชาติอื่น สิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาเหล่านี้ยังอาจนำไปสู่การแข่งขันทางเทคโนโลยีด้านการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อประเทศหนึ่งสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมได้ ประเทศอื่นๆ ก็ย่อมต้องเร่งพัฒนาตามเพื่อรักษาสมดุล ผลลัพธ์อาจทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นพื้นที่ที่มีการลงทุนด้านอาวุธและนวัตกรรมทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ลาวยังคงเป็นประเทศเล็กที่มีทรัพยากรจำกัด แต่การเปิดตัวเทคโนโลยีทหารลับในปี 2025 ได้พิสูจน์ว่าประเทศสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาลเมื่อมีการวางแผนและได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสม การพัฒนานี้ไม่เพียงเป็นการแสดงศักยภาพ แต่ยังเป็นหมากสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ลาวก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ถูกจับตามองในภูมิภาค และอาจส่งผลต่อสมดุลอำนาจในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้